เขาว่าเขาเก็บอยู่นำอันน้องน้องใหญ่ว่าซี้นะ
อ๋อ
คือลักษณะนั่นล่ะคือน้องหลังบ้านเรานี่ล่ะ
อืม ค่าผ้าเขาด้วยเนาะ ไปกระจายค่าผ้ากับปลาพร้อมเลย
โอ้จะจ่ายให้เพิ่นล่ะเนาะ คันบ่จ่ายให้เพิ่นก็ซ้ำว่าเพิ่น
ลงตลาดน้ำยอน เรื่องเรื่องเรื่อง สวัสดีทุกคนสบายดีตอนเช้าเนาะวันนี้พบกับน้องอูแล้วพบกับน้องอูล้องชานตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเนาะ น้องอูกับอีแม่ ตื่นเช้ามาน้องอูสิเฮ็ดอ้อหอยกินข้าวเช้ามื้อนี้น้องอูสิเฮ็ดอ้อหอยกินข้าวเช้าแล้วน้องอูก็ สิเอาเครื่องอันนี้ที่น้องอูเก็บไว้เมื่อวานนี้ทางหัวสีไคร้ หมากพุก แล้วก็อันเดียวกันแม่หัวสีไคร้หมากพุกมังหุ่งมะขามฝากไปให้แม่ป้าอยู่น้ำยอนเนาะแม่ป้าที่น้องอูไปนอนบ้านเราหั่นนะ
อือฮึ
อันเพราะว่าไปพุ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นโจมเพิ่นอยากกินแต่ว่ามันบ่มีหม้องขายทุกคนน้องอูก็เลยว่าสิฝากไปให้แม่ป้าแล้วทีนี้ อันมักพุกคันได้มาฟรีๆอีกได้ทุกคนที่แรกน้องอูไปซื้อน้องแฝดแต่ว่าน้องแฝดใจเดียวให้น้องอูหมดเลยบักหลายๆบักพามักพุกขนาดน้องแฝดใจดีขนาดเอาให้น้องอูหมดเลยบ่เอาเงินนะพี่น้องอูเอาเงินให้ก็บ่เอาเอาเงินให้ก็บ่เอาก็เลยแบบว่าได้มาฟรีๆ เสียเนาะน้ำใจคนบ้านเราทุกคนบางคันมันหลายอะส่วนหลายอะบ่ค่อยมีไผสิเอาเงินนำดอก ไปขออีหยังไปซื้ออีหยังนำเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่ค่อยเอาเงิน นี่เนาะนี่คือหอยที่น้องอูซื้อมาเมื่อวานนี้ซึ่งน้องอูจะบ่เก็บมันละเนาะเพราะว่า <laughs> ขาลายค่ะบ่จังบ่เซานี่เนาะเดี๋ยวน้องอูล้างมันก่อนว่า ต้องล้างมันก่อนแล้วค่อยมาเตาะได้ไหมเนาะ
อืมแม่นแล้วบัดนี้
น้องอูสิล้างมันก่อน นี่เนาะนี่คือหอยที่เราซื้อมา แม่ก็บอกให้ไปเก็บอยู่แต่บ่อยากไป
เออไปเด้อเด้
ไปเก็บหอยยามนี้บ่ได้เลยต้องน้ำแรงบ่ได้เหาะเลยนะ
อืมมันน้ำลาย
น้ำลายค่ะ
อีลาบ่ใส่ข้าวจ้านั่นก็ได้นั่นแหละ
เออได้
เออใส่สามหั้นละอัน
กรองกรอง
เออ แล้วก็เท้าลิ้นออกเท้าลิ้นออกให้มันสะอาดดีก่อน อย่าเคาะแห้งหลายจะนั้นมันสิไปก่อน
อ้าเปื้อนเลย
อืมแม่จะสิบอกอยู่
แม่จันนี่บ่หนาวแต่น้องอู้นี่หนาวจะอากาศจะองศาเหรอลืมเบิ่งเลยนี่แม่ซื้อมือเดียวก่อนกระต้องตัวนี้
โอ้ย ซื้อมืออันรถอันร้องเพลงมาหั้นเด้
เออลองพิมพ์
คันร้องเพลงมาแล้วแม่นรถค่ายเครื่องอันนี้
อืม
อันลูกกระทาเอาทางล่างมันมันก็ค่อยออก เออซีดทางล่างแล้วค่อยเคาะมันค่อยออกเฮ็ดให้เปื้อนล่ะ <laughs>
นี่มันเก็บมาแต่ห้วยว่ะอันนี้แล้วนะ
เขาว่าเขาเก็บอยู่นำอันน้องน้องใหญ่อะสินะ
อ๋อ
ที่ลักษณะนั่นล่ะคือน้องหลังบ้านเรานี่แหละ
อืม
หมดแล้ว
นี่คือเครื่องที่น้องอู้ตำเลยเนาะก็มีมะเขือหัวสีไข่ใบใบผักอีเลิศนี่แล้วก็อันนี้เป็นหอยที่น้องอู้เตาะก้นมันแล้วอะเนาะเราเบิ่งวิธีการเอ็ดอ้อหอยของน้องอู้เนาะ
จงแซ่บไอ้ห้อยนี่นะ
ตุ้ยเนาะ
อืมดังไปควนทวนทวน
นี่แหละเสน่ห์ของการเข้าครัว
เฮ็ดสมอกระทะแม่นางคำคือว่าเฮาเฮาบ่ได้อ้อมมันคือน้ำแห้งไว้แต่คือว่าบ่คักนั่นน่ะ
เฮ็ดอันเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดแซลมอนนี่
บ่หม้อกระทะอะนะเวลาเราเฮ็ดหม้อกระทะเอ้า
บ่เฮ็ดแซลมอนนี่แหละ
แม่ว่าว่าเวลาที่เฮาเฮ็ด
เออเขาเจอแล้ว
โอ้นางคำนี่แล้วซา
<laughs> เขาเจอยากขนาด
ด เอาหม้อลงมา
อีเมียบอกเปรียบเทียบ
อืม เอาหม้อมาอันจันดีแล้วพะว่ากลับคืนนี่
เอาโอ้ยมาบอกค่ะนี่นะเอาหม้อลงละแล้วค่ะน้ำมันสักหน่อยนึง
น้ำมันลูกบ่เอาน้ำมัน
พอไหมพอเนาะ
เออ
แล้วเราก็มาที่หัวกระเทียมแล้วก็หัวสีไข่
คง
ครัวพันล้าน
<chuckles> เอิ้นเรือนครัวมีอยู่หากบ่ไปใช้อยู่ไกล
เฮ็ดเฮือนแล้วก่อนเนาะ
อืม
แต่ปีนี้ปีนี้หาเก็บน้องอูกับแม่กำลังเก็บเงินซี่สร้างเฮือนตัวลุ่มอะเนาะเพื่อแบบว่าถ้าด่านเปิดหรืออิหยังตอนรับแบบ เอฟ ซี มาต้องมีเฮือนให้อยู่
ไฟไหม้แล้วนาง ได้ <chuckles>
เอ้โอ้ไฟแหงโพด
ไฟแรงลูกเอาอันนั้นใส่กลิ่นหอม
ว้าย
ยานยานน้ำมันเลย
เอาน้ำใส่เลยแม่
นะ
ใส่น้อยก่อนเนาะ
เออคั่วจักหน่อยแล้วเอาน้ำมันกรองอันนี้ใส่
เดี๋ยวเด้อ
อืม
แม่ก่อนมาเบิ่งกันนะก่อนมื้อนี้แม่น้องอู้เป็นมือกล้องให้น้องอู้เด้อมื้อนี้แต่ละมื้อน้องอู้เป็นมือกล้องให้แม่ให้แม่มือกล้อง
ช่วงนี้แม่แต่งกินบ่แซ่บนางคำแต่งเอง
คุณใด
<laughs>
อาจารย์เว้าได้กันดีได้
<chuckles>
เดี๋ยวใส่เกลือก่อนแต่งกินนี่บ่ใส่เกลือนี่บ่ได้เนาะมันบ่มีรส
ใส่หน่อยหนึ่ง
รสนัวเกลือนี่บ่แซ่บตอนนี้มันยังว่าชาวลงมันนั่นเนาะนี่เนาะกูก็สิเอามีน้ำกับเครื่องที่ตำอันนี้ตำใส่ใบอันใบมากอัน
บ่แม่นใบผักอีเลิศ
เอ้ยเออใบฮีเลิศกำลังใส่ใบบางยมมาทันที
นี่พอดีอ้อม
พอดีแล้วเราก็อ้อมมันบัดนี้
อืม เออฟังเสียงสวดสวด <chuckles>
งอมมันไว้นะบัดนี้เนาะแม่ฮดผักแล้ววะ
พูดแล้วละ
มื้ออื่นนี้แม่บ่อยู่น้องอู้อยู่กันผู้เดียวนี้น้องอู้เฮ็ดเวียกทุกอันเลยบัดนี้อยากฮดผักเกลือเป็ดเกลือไก่ <laughs> ไปเอาไว้เจอกันตอนอ้อหอยแล้วนี่เนาะทุกคนนี่คืออ้อหอยของเราเนาะแต่เราสิอ้อให้มันน้ำแห้งลงอีกกว่านี้ก่อนนี่อู้น้องอู้สิใส่แป้งนัวลงไปเนาะพอใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะหอมขนาดนี่คนเบิ่งจูบก้นหอยแซ่บสุด เดี๋ยวเรารอท้าตอนสุกแล้วเราไปกินข้าวพร้อมกันเนาะ อู้ใช่ตอนนี้อูกับแม่กำลังเตรียมเครื่องสิฝากไปให้แม่ป้าอยู่น้ำยอนเนาะแม่ป้าผู้ที่น้องอูไปนอนพักอยู่นำนี่อันนี้หัวสิไข่มังหุ่ง
ยังมาคาบเลยนะ
มักพุกเอ้ยยังมาข้าม ยังมาข้ามอยู่นี่ นี่แด่ บริซื้อจากอันเนาะเลาะข้อเลาะเก็บไป <laughs> อันนี้กะไปข้อเพิ่นเพราะว่าของเฮามันแก่นเยอะพูด
เพราะเราเป็นข้ามหวาน
อันนี้ อันนี้ไปข้อซื้อพัดว่าได้ฟรีมาก็เลยบ่มีเครื่องอันเดียวได้ซื้อจากอัน <laughs> ข้อ <laughs> ได้ป่ะแม่ อืม
แซ่บอยู่บ่นาง
เขาจะว่าเซฟว่าซั่น สิแซ่บบ่ติแฟดไปไข่ซ่องเป่าได้ไข่มันก็ยังสั่งเอาไปเฮออีก
เอาซี่หน่วย
อืม
โอ้อย่างว่าไล่
อืม
วันหน่วยนึงมันก็ไปขายอีกเธอไปป้าไปขายเธอไปป้าเลือกกินแล้วไปป้าขาย
โอ้ไปป้าไปไข่โอ้ยบางเที่ยวมันก็กินดอกอยู่เฮือนเพิ่นก็บ่นั่น กินกับอีรจนาหาแลกกิน
เอาใส่หัวอิงไข่ก่อน
เออใส่หัวสิไข่ก่อน
ป้าเป่านึงสิหมดบ่
หั่นแหละ เครื่องไล่ขนาด
อันนี้ไม่ป้าเอาไปอัน
ใส่อันปลาปิ้งทบ
ปลาที่ทอด โอ้ยค่ะแม่นนั่นอยู่เคอเดี๋ยวดูประทาได้ซื้อได้ห้าหัวอิงไข่อีแม่ตัดทิม
<laughs>
อยู่หน้าเอากับเวลา อืม ย่ามั่นมั่นส่งไปให้ไปป้าเอามื้อเดิมมีเวลาแล้วก็เย็บเครื่องส่งไปเพิ่น
อืม
ของบ่ได้ซื้อ รุดผ่อน บ่ได้ซื้อหัวอิงไข่ก็กำไรก็ได้น้อยนึง
อืม ค่าผ้าเขาด้วยเนาะ ไปจ่ายค่าผ้ากับปลาพร้อมเลย
โอ้จะจ่ายให้เพิ่นเลยเนาะ ของบ่จ่ายให้เพิ่นก็ซ้ำว่าเพิ่นซื้ออั่นหัวอิงไข่ซอย
เออ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยกันซื้ออันจ่ายไว้สิกันแน่ว่ากูซื้อที่พี่แล้วพันว่า
อืม เฮาอันฝากเครื่องไปเฮ้อเด้อฮักจ่ายค่าส่งเองแสนหนึ่งโอ้โห <laughs> อืม อ่า
อ้ามังหุ่งนี่ก็ได้
มันเยอะอยู่ลุมพุ่นนะแม่
ต้นเทศจังโมงสิบเอ็ดสิบสองโมง
เออ
อืม
น้องจะไปธนาคารอยู่
โอ้โหยอมหุ่งบ่ร้อนนัก
อุกใจไปธนาคารที่ท่าดนดิ อู้ยตายละตายละ ย่าแหละดนก็ไม่ได้ท่าแหละ
เรื่องจันทร์จับ
เออ
แท้แต่ว่ามันอยู่เวอยู่อันหน้าทัดทื่อ
อืม
อยู่ธนาคารจังไป
มาเอามาใส่
ป้าแม่มา
บุพอ พออยู่อ่ะพออยู่พออยู่ เอามาบังปักพุกลงก่อนมา
ห้องเลย
โอ้มึงพุ่งเอามึงพุ่งลงก้อนเลย
เอาพุกลงก้อนก่อนเหรอวะ มังหุ่ง ยางกระยกกระทังกระเทกมัน
มากอะไรก็คือกัน
มากเลยคือกันนั่นแหละนางเอ้ย
เออ
เอามาข้ามหมดบัดนี้
ได้บ่ เออมาข้าม
มันจังทกน้อยเนี่ย
เออ
<laughs>
มันลงที่ไทยฮอ
เออ เอออึ๊บ
โอ้ ฝากเพิ่นฝากแนวอันนักบัดนี้
ก็ลงไปดู
ฮะ
แต่ฝากเพิ่นก็นอนเพราะว่า
ต่ำค่าย
แม่ป้าเพิ่นต่ำเครื่องค่าย
เลยเนาะ
ฮะ
เงินสี่บักไล่ก็
ตอนมันหุ่งนี่ก็ได้
เออ เอาไปก็นี่ก็บุยปัญญาไปแล้วไม่ป้าคันมีใครมีรถใหญ่นี่แบกขึ้นแบกขึ้นแล้วฝากอะ
คันว่ามันที่น้าประคองมาเนาะคือพอเนาะ
โอ้
ว่า
แต่ฮู้ว่ามัดแล้วจังได้มานี่
นี่เราเกียมได้ได้เป่าหนึ่งเนาะทุกคน
เอาบิ๊กฟดเอามาเขียนเด้อเด้อนาง
โอ้ยปิดโฟดมาเขียนว่าฝากไม่ป้าลุงซี่ใช่ป่ะ
โอ้เธอสิเข้าเจอนำลูก <laughs> ป้าลุงซิ่งเพื่อเข้าเจอนำลูก
เดี๋ยวซอกบิ๊กโฟดก่อนอยู่เสือนอบิ๊กโฟด
โอ้ยบิ๊กฟดอยู่อันนั้นเด้
อยู่กันเด้อ
ห้องอย่างอะน้อยห้อยอยู่อันป้าเสือเงินให้เด้นาง
เออเออเห็นละ
อุ้ยเครื่องแม่ลูกยังพันหูเนาะ
อ่ะอู้อายไอ้คำได้อันนี้ อืมมาไว้ ขอบใจเด้ เอออ่ะจับเอา
ส่วนไม่ตู้มาก็แม่ไปลิ้นไอ้จันเอาซาเล้งมันไปก็
เครียดแม่ลูก
บ่ผู้เฝ้าเฮือนเฝ้าสามพร้อมกันมัน
เออ แม่เราซื้อป้าไปบ่ พวกป้าลุงซี่ฮะแหละ
เออนะ
อ้าวฝากฝากแม่ปุงแม่ป้าแม่ป้าสระอาไม่โทร ลุง ซี่เบอร์โทรเขาเลยก่อนแม่ พูดเขาเลยก่อน
ก็เตรียมโทรศัพท์แม่นี่
ก็เลยไปเอามาไหม ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ป้าเขา <laughs> เขาที่ไปหอบลงรถ <laughs> ขึ้นรถดิ
เอาโลนแล้วห้าของห้า
เอาเดี๋ยว
ป้าไม่เสียว
<laughs>
นะ มันเดินเจ็บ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 
ศูนย์ สามศูนย์ ห้า หนึ่งหก เจ็ด เก้าเจ็ด เก้า ลงน้ำยอน ลงตลาดน้ำยอน แล้วบัดนี้ ไปเตรียมไปส่งบัดนี้
อันสิบพันก็ได้แล้วแหละอันเพราะว่ามันมีแม่นมังหุ่งที่ซื้อเครื่องบ่ได้อันเด้อมังหุ่งก็ห้วยไข่บัดสิ
นี่อ้อห้อยเฮาแล้วแล้วเนาะแต่แซ่บขนาด
แซ่บ
มื้อนี้สาวคูณมาลิ้นนำแม่น้องตุ๊ก <laughs> แอน้อยนอนอยู่ กินอ้อห้อย
มาเด้อกินข้าวเด้อ
สาวคูณบ่กินว่ะสาวคูณกินข้าวอันเดิมมื้อนี้
ปิ้งปลา ลูกไปแล้วนั่งหน่อยดำว่านี่ว่าท่าตัวเขาไปห้าว่าบ่ไป
หาไปซื้ออัน ไปซื้อนำอีแฟด
ปลาลำน้ำ
แบ่งไปเฮืออัน
อืมอืม
บักแฮมมันไปนำบักตาลพัดผู้ดำได้ปลาสามตัวแล้วแบ่งเพื่อบักแฮมมันแด้น้อยนึงอ๋อเฮ้ยอีกิกแด้มื้อเช้าได้ไปปิ้งเฮ้ยอีกิกไปกินโรงเรียนกินตอนข้าวเช้าหันแด้
เมื่อวานนี้ไปซื้อนำน้องแฟดแล้วน้องแฟดเอาเฮอลาอีกมาคุกก็ได้อืม มันล่ายเฮงเนี่ย
<laughs> มากินข้าวเลยแม่ป้า
โอ้ตื่นมาคืออยู่พี่จ้ะ
อืม
มามาไว้
<laughs>
รถใหญ่เด้
อืม
รถตันล่ะ
กดไล่เนาะ
รถไล่บ่อาย
อืมเมื่อกี้จูบออก
อืมคุณเอาห้อยมันไปสิเด้อ
ซื้ออ่ะ
รสพอดีเลย
เฮ็ดเนาะ
อืมโอเค นางคำนั้นคันพ่อมาแล้วแจ้งกินนั้นไปทางเค็มเมื่อถูกเทือพ่อบ่มักเค็มก็เดี๋ยวนี้
อืม
เป็ดเจ้าว่าหั่น
อืม
เป็ดเฮาก็ฮู้ผู้ฮู้แม่แล้วเด้เก้าโต
เข้ามาเบิ่งว่าเยอะไว้โอ้คันซาว่าเลี้ยงตัวของเออแก่นั้นบ่ได้เยอะก่อ
อันนี้บ่ทันบ่เยอะไว้มื้อนั้นยังกระแดงอยู่เนาะหากัน
เลี้ยงของเออแก่นน่ะสิเข้าสองเดือนนั่นน่ะเป็นกินแล้วน่ะตัวบ่ยอปะจับมันจะว่ากินข้าวไม่เสี่ยวอู้ไม่เสี่ยวเออไข่หันอึดน่ะอยู่ตลาดก็บ่มีน่ะจักสิไปซื้อไข่สิได้มาขายเดี๋ยวนี้
นี่ของท่านละ
ฮะ
นี่น่ะ
อันเด้อ
นี่น่ะ
เออสองพันนั่นน่ะราคาสองพันก็ไม่เสี่ยวแพงก็ไข่จะไปซ่อมมึงห้านั่นเด้อบ่มีไข่อยู่นี่น่ะ
อัน
หอยตุยเดียว อยากกินเลยแม่ บอกแม่อยากกินยัง
ฮะ
อืม
เอาอันนี้มาให้กิน
กินอ่ะ
เออมันกินเดี๋ยวมันจะเป็นโวย
I come boy
สิเป็นโวย
อืม
I come by
แต่สั่งแท้ว่า
I come boy
ดำก็บ่มี กินข้าวบี
สุกเตอร์
แซ่บแท้ก่อ
อย่างที่เข้าห้องน้ำนะบ่ท่ายอะทุกมือนี่
<laughs>
เนาะ
เป่าที่ฝากเครื่องให้แม่ป้าอยู่อั่นน้ำย่อย
โทรศัพท์กันลิ้นนำอีกได้เข้าวิดีโอเข้ากองสกดักเลยกันทั่ว
<laughs> เข้าแพ้อ่ะ
น้องเขาน้องสายของเขาก็
เขาก็ เอฟ ซี ตัวก็นั่นมาถามอีกได้หั่นนะ ว่ามันเรา
บ่มีไข่ละหานั่นก็ได้
เมื่อ
ไข่แต่หนึ่งสามสิบละ คันเสียมาขายแบบพันห้าก็จักสิเดียว
เนาะ
อืม
คลิปนี้น้องอูก็สิปิดคลิปเพียงเท่า
ลูก
แด
นี้เนาะฝากทุกคน
เบิ่งแต่บ่เคย
ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลัง
เห็นเด้ บ่เคยเห็นละเบิ
แด
ใจให้น้องอูเด้อ
่ง
ง